สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LasNoChes Studio นะครับ ในวันนี้นะเราจะมาทำคลิปนะผมเจาะลึกร่างทุกร่างของเฮลิออสนะฮะ ก็บอกเลยนะผมว่าตัวละครตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะผมที่ผมชอบมากไม่แพ้กับพระเอกเลยนะครับ เรียกได้ว่าเขาเป็นคู่ปรับของดาโก้เลยก็ว่าได้นะฮะ และตัวเขาเองก็มีหลายร่างมากเลยนะครับผมวันนี้ผมจะมาเจาะลึกทุกร่างเลยนะครับว่าจะมีร่างอะไรบ้างนะฮะ แล้วก็เช่นเคยนะผมก่อนที่จะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้เอาไว้เรื่อยนะผมอย่าลืมกดกันด้วยนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับผมมาถึงร่างแรกนะผมหรือว่าร่างคลาสสิกของเขานะครับโดยร่างนี้มีชื่อว่า Viper Helios นะครับผมซึ่งบอกเลยนะครับว่า Viper Helios ร่างนี้นะครับสามารถคว่ำเบสไทเกสมาแล้วนะฮะเป็นเนื้อเรื่องในตอนแรกของบาคุกันภาค 2 The New Westoia นะครับที่ในตอนนั้นนะผมบารอนนะฮะได้ใช้เบสไทเกสต่อสู้กับสเปกตาที่กำลังใช้เฮลิออสนะฮะปรากฏว่าเบสไทเกสไม่สามารถสู้เฮลิออสได้เลยนะครับจากนั้นเฮลิออสก็สามารถคว่ำเบสไทเกสได้สำเร็จนะครับและก็ลากตัวเบสไทเกสกลับไปด้วยนะครับผมซึ่งค่าพลังปกตินะครับของร่างนี้นะผม Viper Helios นะครับมีค่าพลังอยู่ที่600นะครับซึ่งถือว่าเป็นบาคุกันที่มีพลังค่าปกติที่แข็งแกร่งที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับและมาต่อที่ร่างถัดมานะผมร่างนี้ก็ยังคงเป็น Viper Helios นะฮะแต่พิเศษขึ้นมาหน่อยนะผมตรงที่สเปกตานะครับใช้เมกาบาคุกันอัญเชิญนะฮะที่มีชื่อว่า Metal Fencer นะครับผมซึ่งไอ้ Metal Fencer นะครับสามารถรวมร่างเข้ากับ Helios ได้นะครับกลายเป็น Metal Fencer Helios นะฮะซึ่ง Metal Fencer Helios นะผมก็แข็งแกร่งอย่างมากนะผมสามารถสู้กับดาโก้ที่ใช้พลังของ Perfect Core ได้อย่างสูสีเลยนะครับโดยค่าพลังนะผมก็จะเอาพลังของ Metal Fencer นะครับแล้วก็ของ Helios มารวมกันนะฮะซึ่งพลังของ Metal Fencer นะผมก็คือ 400 นะครับพลังของ Viper Helios ก็คือ 600 นะครับเมื่อรวมร่างกันนะผมพลังก็จะกลายเป็น1,000นะฮะเรียกได้ว่าเป็นพลังการสุดแกร่งเลยนะครับเมื่อรวมร่างกันสำเร็จนะฮะแล้วมาถึงร่างต่อมานะผมโดยร่างนี้นะเป็นร่างดัดแปลงนะผมที่สเปกตานะเพิ่มพลังให้กับเฮลิออสนะครับโดยการรวมร่างกับเครื่องจักรนะครับโดยร่างนี้ก็มีชื่อว่าโนวาไซบอร์กเฮลิออสนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าเป็นร่างกึ่งเครื่องจักรเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าสเปกตานะผมได้เพิ่มพลังโดยการเพิ่มเครื่องจักรเข้าไปอยู่ในตัวของเฮลิออสนะฮะซึ่งเครื่องจักรที่ใส่เข้าไปในตัวเฮลิออสนะผมก็มอบพลังให้กับเฮลิออสนะครับจนทำให้ค่าพลังปกตินะผมเพิ่มอีก100ฮะจนกลายเป็น700นะครับและนอกจากนี้นะผมไซบอร์กเฮลิออสนะครับจะมีระบบฟื้นฟูตัวเองด้วยนะครับสามารถซ่อมแซมความเสียหายได้ทันทีเลยนะครับผมเมื่อถูกโจมตีนะฮะเพราะว่าไซบอร์กเฮลิออสนะครับมีระบบฟื้นฟูความเร็วสูงติดอยู่นะครับผมเรียกได้ว่าเป็นร่างที่ไม่ธรรมดาเลยนะครับและนอกจากนี้นะครับไซบอร์กเฮลิออสนะผมยังเพิ่มพลังนะครับโดยการรวมร่างกับเมกาบาคุกันอีก6ตัวด้วยนะครับผมซึ่งเมกาบาคุกันแต่ละตัวนะผมก็มีธาตุแตกต่างกันไปนะครับเรียกได้ว่าเมื่อรวมร่างเสร็จนะผมไซบอร์กเฮลิออสก็มี6ธาตุเลยนะครับแล้วเมื่อรวมร่างเสร็จนะผมไซบอร์กเฮลิออสก็กลายเป็นแม็กซัสเฮลิออสนะฮะโดยแม็กซัสเฮลิออสนะผมก็มีพลังทั้ง6ธาตุกันเลยทีเดียวนะครับและยังสามารถใช้ ability ประสานนะผมโดยพลังธาตุต่างๆนะผมมาใช้พร้อมกันนะฮะซึ่งก็ก่อเกิดเป็นพลังใหม่นะผมที่มหาศาลมากมายกว่าเดิมนะครับโดยค่าพลังปกติของแม็กซัสเฮลิออสนะผมอยู่ที่ 3,700 นะฮะเรียกได้ว่าเป็นการรวมร่างที่สุดยอดกันเลยทีเดียวนะครับผมถึงขนาดดาโก้ใช้พลังของ Perfect Core โจมตีอย่างต่อเนื่องนะผมก็ไม่สามารถล้มแม็กซัสเฮลิออสได้นะครับจนในที่สุดนะครับดันก็ต้องให้ดาโก้รวมร่างกับเมกาบาคุกันบ้างนะครับเพื่อที่จะให้มีพลังทัดเทียมกับแม็กซัสเฮลิออสนะครับผม แล้วมาถึงร่างต่อไปนะผมโดยร่างนี้นะเป็นร่างสุดท้ายของเฮลิออสในภาค 2 The New Exodia แล้วนะครับ โดยร่างนี้มีชื่อว่า Nova Helios Mark II นะครับผม ร่างนี้เรียกได้ว่าเป็นร่างแข็งแกร่งที่สุดของเฮลิออสในภาค 2 เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าสเปกตานะผมได้รวบรวมข้อมูลที่ผิดพลาดแล้วก็ข้อมูลจากการต่อสู้ครั้งก่อนๆนะครับเพื่อมาพัฒนาแล้วก็สร้างร่างนี้ให้กับเฮลิออสนะครับผม โดยความสามารถของร่างก่อนๆแต่ละร่างนะผมก็มารวมอยู่ที่ร่างนี้เลยนะครับ เรียกได้ว่าความสามารถแต่ละอย่างนะผมไม่ว่าจะเป็นการป้องกันหรือการโจมตีนะครับ พลังแต่ละอย่างก็จะมีประสิทธิภาพดีกว่าเดิมด้วยนะครับ และร่างนี้ยังสามารถต่อสู้กับเฮริกดาโก้ได้อย่างสูสีเลยนะครับผม เรียกได้ว่าเป็นร่างที่สามารถไล่ต้อนดาโก้ที่วิวัฒนาการจนกลายเป็นเฮริกดาโกนอยได้อย่างดีเลยนะครับ แต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วนะก็ต้องแพ้ skill พระเอกนะครับผมเฮลิออส Mark II ก็ไม่สามารถสู้เฮริกดาโกนอยได้นะครับ โดยค่าพลังปกติของเฮลิออส Mark II นะครับผมมีอยู่ที่ 800 นะฮะ และเฮลิออสร่างนี้นะผมยังเป็นร่างที่พิเศษหน่อยนะฮะ ก็คือเป็นร่างที่ทดลองใช้ Battle Gear ครั้งแรกเลยนะครับผม ซึ่ง Battle Gear ที่ใช้เข้ากับเฮลิออส Mark II นะก็มีอยู่ 2 ตัวนะครับ โดย Battle Gear ตัวแรกนะผมมีชื่อว่า Twin Destructor นะครับ ส่วนตัวที่2นะผมมีชื่อว่าซูคาเนเตอร์นะครับผม เรียกได้ว่าเป็น Battle Gear ที่ทรงพลังทั้งคู่เลยนะครับ และเฮลิออสร่าง Mark II นะผมก็สามารถรองรับ Battle Gear นี้ได้อย่างดีเลยนะครับ และมาถึงร่างต่อมานะผมโดยร่างนี้นะตัดมาที่ภาค 4 เลยนะครับ เป็นการเซอร์ไพรส์นะของตัวละครเก่านะครับอย่างสเปกตาแล้วก็เฮลิออสนะครับที่กลับมาต่อสู้อีกครั้งนะฮะ และการเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่านั้นนะผมก็คือการที่เฮลิออสนะครับเปลี่ยนจากธาตุไฟเนี่ยผมกลายเป็นธาตุความมืดนะฮะ และนอกจากนี้นะผมยังวิวัฒนาการนะผมกลายเป็น Dark on Infinity เฮลิออสด้วยนะครับ ซึ่งใครที่ติดตามภาค 4นะผมจะได้เห็นนะพลังของเฮลิออสที่มหาศาลอย่างมากเลยนะครับ การโจมตีเพียงทีเดียวนะผมสามารถกำจัดคาออสบาคุกันได้ไปหลายตัวเลยนะครับ แต่ว่าน่าเสียดายนะผมเพราะว่าภาคนี้นะไม่มีการบอกพลังนะฮะ ซึ่งเราก็ไม่สามารถรู้ได้เลยนะว่า Infinity Helios เนี่ยผมมีพลังค่าปกติเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าให้ผมเดานะผมว่าพลังก็น่าจะพอๆกับดาโก้นะประมาณ 900ถึง1,000เลยประมาณนี้นะครับ และถ้าถามอีกนะผมว่าทำไมเฮลิออสถึงเปลี่ยนเป็นธาตุมืดนะครับ ผมก็สันนิษฐานว่าในตอนนั้นนะครับทีม Battle Border นะผมมันยังขาดธาตุมืดอยู่นะฮะ เพราะว่ามีทุกธาตุแล้วนะไฟน้ำดินนะครับ แสงลมเนี่ยผมขาดแค่ธาตุมืดธาตุเดียวเท่านั้นนะฮะ ซึ่งการจะเอาสเปกตามาเข้าทีมผมว่ามันก็ต้องเปลี่ยนเป็นธาตุมืดนะครับ เพราะว่าธาตุเดิมของมันคือธาตุไฟนะครับผม แล้วเมื่อมาอยู่ทีมมันจะซ้ำกับดันนะฮะ เพราะเดิมทีแล้วดันก็ธาตุไฟมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับผม แต่อย่างว่าดันมันเป็นตัวเอกไง ตัวรองก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ตัวเอกก็ยังคงธาตุไฟเหมือนเดิมนะครับผม ส่วนตัวรองอย่างสเปกตาก็เปลี่ยนเป็นธาตุมืดแทนนะฮะ ซึ่งในภาค 4 ก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่ามันค่อนข้างจะออกจากฝั่งนะครับผม แต่ว่าในการต่อสู้ของ Infinity Helios ก็มันเหมือนกันนะครับ เรียกได้ว่าหลายคนยอมดูภาค 4 เพราะว่าอยากดูการกลับมาของสเปกตาและก็เฮลิออสเลยก็ว่าได้นะครับ และมาถึงร่างสุดท้ายที่จริงของเฮลิออสนะผม Mutant เฮลิออสนะฮะ เป็นร่างสุดท้ายที่อยู่ในภาค 4 นะครับผม โดยร่างนี้เป็นร่างพิเศษนะผมเกิดจากการรวมร่างระหว่างไทเทเนียมดราโกนอยนะครับกับ Infinity เฮลิออสนะฮะ ซึ่งจะก่อเกิดเป็นบาคุกันตัวใหม่ 2 ตัวนะครับ และทั้งคู่ก็ต่างมีพลังของกันและกันนะครับผม เรียกได้ว่าเป็นการรวมพลังที่สุดยอดเลยนะผมระหว่างดราโก้และก็เฮลิออสนะครับ เรียกได้ว่าบางคนก็ชอบการรวมร่างนี้นะผมบางคนก็ไม่ชอบนะฮะ แล้วถามว่าส่วนตัวผมชอบไหมมันก็ไม่ถึงกับชอบเลยครับ แต่มันก็ยังพอได้อยู่นะฮะไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะฮะ และนี่ก็คือเจาะลึกแต่ละร่างของเฮลิออสนะครับ แต่ว่าผมจะขอแถมอีกร่างหนึ่งแล้วกัน โดยร่างนี้นะครับก็เป็นร่างไวเปอร์เฮลิออสแหละ แต่ว่าสเปกตาผมได้ใช้ Chaos Ability Hex นะครับ เป็น ability ที่จะฝืนขีดจำกัดของบาคุกันนะครับผมทำให้เฮลิออสนะครับก้าวข้ามขีดจำกัดของบาคุกันนะฮะ จนทำให้มีพลังมหาศาลอย่างมากเลยนะครับ และในตอนที่สเปกตาใช้ ability นี้นะครับเฮลิออสก็มีพลังมากกว่าดาโก้เยอะนะผมจนทำให้เฮลิออสสามารถชนะดาโก้ได้ และในตอนนั้นสเปกตาก็สามารถชิงดราโก้ไปด้วยนะครับผมและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับแต่ละร่างของเฮลิออสที่เรารวบรวมมาให้ท่านผู้ชมนะครับผมก็เป็นไงกันบ้างผมชอบร่างไหนกันบ้างนะครับถ้าถามผมบอกผมชอบร่างที่มันรวมร่างกับเมกาโฟกัสอีก6ตัวนะครับแม็กซัสเฮลิออสนั่นเองผมว่าร่างนั้นเป็นอะไรที่โคตรเท่เลยนะแล้วพลังมันโคตรเยอะเลยนะผม 3,000 กว่านะฮะเรียกได้ว่าเป็นร่างที่ต่อสู้กับดราโก้ได้มันมากเลยนะครับถ้าหลายคนชอบร่างไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์แบ่งปันความคิดกันนะฮะและอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เช่นเคยนะครับและก่อนจากกันไปนะผมวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นแรงใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้ไว้เรื่อยนะผมอย่าลืมกดกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ